สวัสดีครับ ผมนายชินโชติบัวทองครับ เป็นปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลท่าสาปนะครับ ก็เป็น ปลัดอำเภอรับผิดชอบตำบลท่าสาปเนี้ยประมาณ 4 ปีแล้วนะครับ ก็ในพื้นที่ของตำบลท่าสาบมีทั้งหมด 6 หมู่บ้านนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ ดั้งเดิม มีแคมปิ้งอยู่แล้วนะครับ เป็นสถานที่ตั้งแคมป์อยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะ มีโซเชียลต่างๆนะครับนำออกไปออกสื่อต่างๆนะครับ เป็นที่รู้จักเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ข้อ2เนี่ยสถานที่ตรงนี้นะครับ มีทีมงาน ของเยาวชนนะครับ ที่เขา คิดเองนะครับ คิดเอง แล้วก็ดูแลกันเองนะครับ ก็เป็นจุดนี้เป็นจุดที่มีความ จุดแข็งของเขานะครับ ที่จะดูแล สถานที่ดังกล่าวนะครับ ว่าอนาคตเนี่ย น่าจะมีชื่อก็คือ จะมีกลุ่มลูกค้านะครับ สนใจนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่เขาสนใจแนวท่องเที่ยวแคมปิ้งตามธรรมชาตินะครับ เข้ามามากขึ้นนะครับ ก็โดยศักยภาพของพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเมืองนะครับ ในพื้นที่ของตรงนี้ ชาวบ้านมีความรักความสามัคคีนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยมีค่อนข้างสูงนะไปเนี่ยเมื่อมีเกิดการ มีสถานที่นะครับ มีนักท่องเที่ยวก็จะเกิดการจ้างงานนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับ ต่อไปบริเวณนี้นะครับ ผมคิดว่าวันข้างหน้าเนี่ยก็จะมีร้านค้านะครับ มาอยู่ข้างๆ นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้นะครับ ก็ลดปัญหาเรื่องของการว่างงานนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในพื้นที่ของตำบลท่าสาบนะครับ การว่างงานมีค่อนข้างจะ เยอะนะครับ ชาวบ้านมีรายได้น้อยนะครับ นี่คือ เป็นปัญหาทำวันนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ของหมู่2นะครับ บ้านพายอนะครับ สถานที่ ที่ตั้งแคมปิ้งนะครับ ที่มีชื่อว่าลูโบดีแยแคมป์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ตั้งแคมป์มาก่อนเป็นสถานที่ที่เป็นจุดตั้งแคมป์มาก่อนนะครับ แล้วก็ทาง สภาสันติสุข ครับก็ได้ คัดเลือกนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ สนับสนุนงบประมาณนะครับ ให้กับ โครงการตรงนี้นะครับ